ข้าวต้มข่อยก็เอาเศร้า
สวัสดีค่ะพี่น้อง มากะเพราหมูกรอบไข่ดาวค่ะ มาเด้อลงคลิป stream จักสามนาที
เอาเขาอยู่ไหม เว้ยมากินอยู่ไหม
แซ่บๆ
เอาผัด
เว้ย
น้ำกัน
ไปปล่อยมันลงมาออม
กินเขาอยู่ ไป ไม่เห็นสองมือเลย
โอ้ยเนาะ
มันจะเข้ากล่องยายแอลเด้
อือ เขาตัวมันยังเป็นธรรมชาติ
เนี่ย
อืม อืมแซ่บๆพี่น้อง อยู่บ้านขวาวเด้อจ้า
ก็เป็นไง
เสี่ยงกงเสี่ยงกง ข้าวหมูกรอบ
เออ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 เรียกเรียกมันมา เออดูยายแจ๋วทำอะไรนะ
นอนเขาก็ตื่น
เออเออเออ
อืมเออ
มีตั้ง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  อ่ะ
อืม
วาย
ข้าวหมูกรอบแซ่บจ้ะ
จากว่าเคยไอคือไอบักหลาสัว
มันอิ่มแล้วจ้ะพ่อจะพี่
มันไม่เคยได้กิน มันไอ มันหัวกินในหาค่ำเนี่ย
กินหน่อยๆแท้
เนี่ยค่ำที่หกเนี่ย
มาค่ะแซ่บๆเหมือนกัน
เอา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 ทายน้ำ
พี่น้อง เพี่ยหมูกรอบร้านเสี่ยงกงมาเด้อค่ะเสี่ยงกงบ้านขวาว กะเพราหมูกรอบเน้นๆเพิ่นเบิ้นมือละหลายโลพี่น้องแซ่บ <laughs> มาค่ะเสี่ยงกงบ้านขวาวเด้อ ผู้ใดมากินหมูกรอบต้องมาร้านเสี่ยงกงบ้านขวาว แน่นอน บ่มีผิดหวังค่ะ
โอ้ยเจ็บขา